วันนี้เราจะพากันมารู้จักหนึ่งในรถที่มีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์ของตัวเอง น่าดึงดูดนะครับ แล้วก็น่าซื้อมาขับมากเลยนะครับ นั่นก็คือรถมินิครับ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยมินิมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ จนกลายเป็นมินิที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ผมจะเล่าเรื่องมินิให้ฟังนะครับ รวมถึง แนะนำรถเหล็กที่เป็นรถมินิในยุคต่างๆนะครับ จะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยครับ ในอดีตนะครับ คนนิยมรถขนาดใหญ่นะครับ ที่กินน้ำมันเยอะแรงม้าแรงๆนะครับ แต่ว่าในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ยเกิดเหตุน้ำมันขาดแคลนนะครับทำให้เกิดแนวคิดว่าเราอยากได้รถที่มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็กินน้ำมันน้อย เซอร์อเล็กซ์ อิซิกอนิสนะครับ ก็เลยคิดออกแบบรถขึ้นมาคันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นต้นแบบของรถมินิที่มันมีขนาดเล็กนะครับ เครื่องยนต์ถูกอัดไปไว้ข้างหน้า ทำให้เกิดช่องว่างในห้องโดยสารที่กว้างพอจะจุคนได้สี่คนนะครับ ถึงแม้รถจะคันเล็กมากๆเลย นะครับ ก็เลยเกิดเป็นรถมินิรุ่นแรกๆขึ้นนะครับ เมื่อก่อนนี้รถมินิไม่ได้เป็นยี่ห้อนะครับ แต่เป็นชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่นรถมินิ ซึ่งบริษัทที่เป็นเจ้าของคือบริษัท บี เอ็ม ซี นะครับ British Motor Corporation นะครับ บี เอ็ม ซี เนี่ยเกิดจากการรวมกันของรถสองยี่ห้อก็คือรถ Morris นะครับ กับรถ Austin ที่เป็นรถอังกฤษทั้งคู่นะครับ ทำให้บริษัททั้งบริษัท Morris นะครับ แล้วก็บริษัท Austin เนี่ยผลิตรถมินิรุ่นของตัวเองออกมาครับ รถมินิคันแรกนะครับ ถูกผลิตมาในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับ แล้ว Matchbox เนี่ยก็ทำรถมินิจำลองออกมานะครับ เป็นรถเหล็กนะครับ ก็จะเป็น Austin Mini Cooper ซึ่งเป็นการจำลองรถในปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับ ซึ่งตรงกับ Mini Mark วัน นะครับ ก็คือรถรุ่นแรกของ Mini ที่ออกมาเลยนะครับ ในขณะที่ Hot Wheels นะครับ จะทำรถออกมาเป็น Morris Mini นะครับ ซึ่งจะมีพื้นฐานมาจากตัว Morris Mini Cooper ซึ่งเราจะคุ้นเคยกันในชื่อ Mini Cooper นะครับ ซึ่ง Cooper เนี่ยเกิดมาจาก John Cooper นะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนกับผู้ออกแบบรถนะครับ Issigonis นะครับ เอารถมินิเนี่ยไปเพิ่ม ซี ซี นะครับ แล้วก็ปรับแต่งให้เหมาะกับการเป็นรถแข่งนะครับ แล้วก็ทำให้นักขับแรลลี่หลายคนเนี่ยถูกใจรถมินินะครับ แล้วก็เอารถมินิเนี่ยที่มันขับง่ายนะครับ ควบคุมได้ดี เอาไปใช้เป็นรถแข่งนะครับ แล้วก็ทำให้ Mini Cooper นะครับ ชนะในรายการใหญ่ๆ เช่น Monte Carlo Rally นะครับ ในปี หนึ่งเก้าหกสี่ หกห้า แล้วก็ หกเจ็ด นะครับ ชื่อ Mini Cooper ก็เลยติดหูกันมาตั้งแต่นั้น ชุดที่น่าสนใจของ Hot Wheels ที่ผมมีนะครับ ก็คือ Morris Mini คันนี้นะครับ มาในชุด British Horsepower นะครับ รถอังกฤษนะครับ เป็น Car Culture รถล้อยางนะครับ ด้านใต้ท้องเนี่ยมีสลักให้แกะนะครับ สามารถแยกตัวฐานกับ body ออกจากกันได้ แล้วก็แต่งเป็นสไตล์รถแข่งนะครับ อีกคันหนึ่งเป็น Morris Mini เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น Hot Wheels Race Team นะครับ แล้วก็เป็นรถ Super Treasure Hunt ด้วยครับ รถคันนี้นะครับออกมาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้าใครที่ติดตามกันมาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าคันนี้ผมได้มาจาก Frank and Son เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ที่ผมพยายามรวบรวมรถมินิเอามาให้ทุกคนดูนะครับ ล้อเป็นล้อยางนะครับ แล้วก็มีลูกไฟสีทองอยู่ข้างหลังนะครับ แต่จะดูยากหน่อยมันเบียดเบียดกันกับตัวรถนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าใครเจออย่าลืมเก็บสะสมกันนะครับ คันต่อไปนะครับเป็น Color Shifters นะครับ อันนี้แทนที่จะใช้ชื่อ Morris Mini เนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Mini Cooper นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ ตัวบอดี้เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ แต่เป็นพลาสติกแบบพิเศษที่มันสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ จากสีเหลืองเป็นสีเขียว แล้วก็มีคันนี้อีกคันนะครับ เป็น Hot Wheels Off-Road Rally นะครับ ก็สะท้อนภาพรถแรลลี่ที่รถมินิเข้าไปแข่งนะครับ หลังจากรถมินิออกมาเนี่ยมันได้รับความนิยมสูงมากนะครับ แล้วทำให้มันกลายเป็นไอคอนของยุคสมัยนั้นไปเลยนะครับ แล้วมันก็ได้เข้าไปอยู่ในซีรีส์แล้วก็ในภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคันนี้ครับ จำกันได้ไหมครับ อ่าในซีรีส์เรื่อง มิสเตอร์ Bean นะครับ มิสเตอร์ Bean เนี่ยขับรถมินินะครับ แล้วก็รถมินิก็พา มิสเตอร์ Bean เนี่ยป่วงไปมากเลยนะครับ มิสเตอร์ Bean ทำไปทำมาได้ไปนั่งขับรถนะครับ อยู่บนหลังคานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นรถจำลองของรถมินิ Mark โฟร์ นะครับ ที่ออกมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ สีเขียวมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ คันนี้ทำออกมาโดย Matchbox ครับ รายละเอียดดีนะครับ แล้วก็น่าซื้อเก็บไว้ครับ นอกจากนี้ มิสเตอร์ Bean นะครับ ก็ยังมีหนังเรื่องอื่นๆที่รถมินิไปออกนะครับ เช่น Italian Job หรือว่าเรื่องนี้นะครับ Jason Bourne นะครับ ก็มีรถมินิเป็นองค์ประกอบของเรื่องเช่นเดียวกัน รถมินิยังถูกแตกลายนะครับ เป็นรูปแบบต่างๆ เช่น รถมินิแวนอย่างในรูปนี้นะครับ ซึ่ง Matchbox กับ Hot Wheels เนี่ยทำจำลองนะครับ รถมินิแวนในยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ ที่มินิถูกขยายขนาดนะครับ ทำให้กลายเป็นรถแวนนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ รถมินิเนี่ยถูกเปลี่ยนจากรุ่นของรถออสตินกับมอริสนะครับ กลายเป็นยี่ห้อนะครับ เป็นแบรนด์ของตัวเองเลยนะครับ ชื่อแบรนด์มินินะครับ แล้วก็ถูกทำออกขาย ในขณะเดียวกันเนี่ยรถมินิถูกเปลี่ยนเจ้าของไปเรื่อยๆนะครับ จาก บี เอ็ม ซี นะครับ ไปสู่ British Leyland แล้วก็ไป Rover Group นะครับ สุดท้าย Rover Group ก็ถูก บี เอ็ม ดับเบิลยู Take Over นะครับ แล้วปัจจุบันมินิก็เป็นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยพยายามจะปรับรูปแบบของรถมินินะครับ ให้กลายเป็นรถมินิที่เราค่อนข้างคุ้นชินกันในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ยกเลิกการขายรถมินิรุ่นแบบเก่าๆนะครับ ปี สองพันหนึ่ง นะครับ รถ Mini Cooper รุ่นใหม่ก็ออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถจำลองของรถปี สองพันหนึ่ง จาก Mini ที่ถูกเป็นเจ้าของโดย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากมินิดั้งเดิมนะครับ แต่ว่ามันยังคงคอนเซปต์ไว้ก็คือเป็นรถขนาดเล็กนะครับ ขับง่ายกินน้ำมันน้อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นของ Hot Wheels นะครับ Mini Cooper ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย Matchbox ก็ทำมาเหมือนกันนะครับ เป็น Mini Cooper S นะครับ ปี สองพันสาม นะครับ ของ Matchbox นี่น่าจะหาง่ายกว่าของ Hot Wheels นะครับ เพราะของ Hot Wheels คันเมื่อครู่เนี่ย ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสอง จนถึงปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็ไม่มีออกมาอีกนะครับ อ่ะ เรามาแกะกันดูนะครับ Matchbox ของเรา Matchbox เนี่ยจะมีแพ็คสองแบบนะครับ เป็นกล่องแบบนี้นะครับ เหมือนกล่องไม้ขีดก็เลยชื่อว่า Matchbox นะครับ อีกแพ็คอีกแบบนึงจะเป็นแพ็คคล้ายๆกับ Hot Wheels นะครับ เป็นแพ็คพลาสติกนะครับ ที่อยู่บนแผ่นกระดาษแข็งนะครับ ก็สามารถแกะได้นะครับ นี่นะครับเป็น Mini Cooper S นะครับ ปี สองพันสาม สีแดงสวยเลยนะครับ คันนี้ คันนี้ออกมาครั้งแรกปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ยังพอหาซื้อได้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากเก็บรถ Mini Cooper รุ่นเก่าๆนะครับ ก็คันนี้ก็ดีครับ หลังจากปี สองพันเจ็ด ขึ้นมานะครับ Mini ก็นำเสนอรถรุ่นที่สองนะครับ แล้วก็ Matchbox เนี่ยก็ทำรถคันนี้ออกมานะครับ เป็น Mini Cooper S Cabrio นะครับ รถเปิดประทุน ซึ่งจำลองรถ Mini ในปี สองพันสิบ นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นรถรุ่นที่สองของ Mini นะครับ ที่ออกมากับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ในขณะที่ Hot Wheels นะครับ จะทำเป็น Mini Cooper S Challenge นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบ เช่นเดียวกันนะครับ แต่ออกมาเนี่ยจะเป็นสไตล์รถแข่งนะครับ มีติดสปอยเลอร์ข้างหลัง แล้วก็มีเบอร์อยู่ข้างๆนะครับ คันนี้มากับชุด Flying Custom นะครับ ชุดที่ผมก็ชื่นชอบมากเป็นพิเศษนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันว่ารถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ Mini Challenge นะครับ เป็นรายการแข่งรถนะครับ ที่รถที่เข้าแข่งทุกคันเนี่ยเป็นรถมินินะครับ โอ้โห ลองคิดดูว่าจะว้าวขนาดไหนนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นมินิธรรมดา แต่เป็นมินิที่เขาแต่งมาแล้วนะครับ ให้มันเหมาะกับการเป็นรถแข่งนะครับ อันนี้ก็เป็นรถจำลองของรถที่เข้าแข่งในรายการนั้นนะครับ สำหรับ Flying Custom เนี่ยจะออกมาในปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมีรถอีกคันหนึ่งนะครับที่เป็นแบบเดียวกัน Mini Cooper S Challenge นะครับ ออกมาในชุด Back Road Rally นะครับ เป็นสีฟ้าคันนี้ครับ สำหรับรถสมจริงต้องยกให้ Matchbox นะครับ Matchbox ออก Mini Countryman ของปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้จะมีสองสี ผมก็เก็บหลายคันเลยนะครับ ก็คือมีสีส้มกับสีแดงนะครับ เรามาดูความสมจริงของ Matchbox กันนะครับ พอเราเทียบกับรถจริงๆแล้วเนี่ย โอ้โห Matchbox สามารถถอดแบบรถออกมาได้เหมือนกับรถจริงๆมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรถ Matchbox กับ Hot Wheels ที่ออกมาที่เป็นรถมินินะครับ อาจจะมีแบบอื่น คันอื่น แล้วก็สเกลอื่นอีกนะครับ ที่เราไม่ได้พูดถึง แต่ก็มีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปมินิเป็นรถที่มันมีความโดดเด่นแล้วมันกลายเป็นไอคอนนะครับ ทุกคนเห็นรถมินิแล้วก็รู้สึกว่า โอ้ต้องเหลียวไปมองมันว้าวดีมากเลยนะครับ ตัวรถมินิเองเขาก็รู้นะครับ แล้วเขาก็ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาขายนะครับ เป็นของที่ระลึกนะครับ พวกนี้ผมไปเจอในศูนย์ของรถมินินะครับ อันนี้เป็นรถบังคับนะครับ อยากได้อยู่เหมือนกันแต่ราคาแรงมากนะครับ มาหาข้างนอกอาจจะได้ราคาถูกกว่านะครับ นอกจากนั้นก็อาจจะมีพวกพวงกุญแจนะครับ ที่ทำเป็นรถมินินะครับ ตุ๊กตานะครับ แล้วก็ในแบรนด์ของมินิเนี่ยเขาจะมีตัวมัสคอตตัวหนึ่งนะครับ เป็นสุนัขนะครับ พันธุ์ English Bulldog นะครับ ผูกผ้าพันคอเขียนคำว่ามินิด้วย น่ารักดีนะครับ แล้วก็ในศูนย์มินิเนี่ยมันก็จะมีกิมมิคต่างๆ ที่มีเจ้าตัวนี้โผล่มานะครับ ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ ราคาแรงเช่นเดียวกันครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง Zunggag ของเรานะครับ เราก็จะผลิตวิดีโอแบบนี้ออกมาอีกนะครับ นอกจากนั้นใน Facebook เนี่ยเรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ